เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาเลยนะคะ ที่คนกรุงเทพมหานคร อยากให้ผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 16 เร่งแก้ปัญหานี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการส่องไฟให้ส่องสว่างนะคะของเสาไฟฟ้าที่อยู่บริเวณริมถนน หรือแม้แต่กระทั่งตรอกซอกซอยค่ะ เพราะว่าคนกรุงเทพมหานครหลาย ๆ คนมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยนะคะ จึงอยากให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายพื้นที่ของกรุงเทพในยามค่ำคืน แสงไฟจากเสาไฟฟ้าสาธารณะไม่ค่อยส่องสว่าง บางดวงถึงขั้นดับ บางดวงริบหรี่ สร้างความไม่ปลอดภัยให้กับคนใช้รถใช้ถนน รวมถึงคนที่เดินบนทางเท้า และอาจเสี่ยงมากหากเป็นจุดเปลี่ยว
ก็เห็นดวงนี้ดับ หลายเดือนแล้ว แจ้งซ่อมไปมาซ่อมก็ ดับอีก สองหน ไม่กังวลเพราะมีไฟหน้าบ้าน แต่คนอื่นที่ เดินทางกลับมาดึกๆอันตราย
ส่วนปัญหาขยะในพื้นที่คนฝั่งธนบุรีก็ต้องการให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เข้ามาแก้ไข อย่างการเพิ่มจำนวนถังขยะ เพื่อป้องกันการทิ้งขยะมูลฝอยลงคลอง หรือปรับปรุงจุดทิ้งขยะโดยเฉพาะย่านตลาดสดให้เป็นระเบียบ เพราะบางจุดถนนขรุขระเป็นหลุมทำให้น้ำเข้าไปขังจนส่งกลิ่นเหม็น
ที่เก็บขยะกลางคืนไงเวลาเราเลิกขายแล้วเขาจะมาทิ้งรถเขาจอดไงมาเก็บขยะไง เออ ก็ต้องมาขังตรงนี้ไงเวลาป้าเก็บแล้วเขามาทิ้งขยะกลางคืนอ่ะ ให้มันเป็นที่ทิ้งขยะแต่ว่ามันตรงนี้มันบุ๋มก็ต้องมาแบบว่า ทำให้มันดีหน่อยยางมะตอยมาลงหน่อยเงี้ยมันน่าเนอะนี่ไม่ลงเลยดูเลยน้ำมันขังมอเตอร์ไซค์วิ่งเดี๋ยวดูเลยมันก็กระเด็นเข้ามากระเด็นเข้ามา
ก็อยากให้แก้ไขเรื่องปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน แล้วก็ ขยะ ในลำคลองอะไรเงี้ย ให้มาช่วยเฉพาะไม่ใช่ว่าเฉพาะคลองของหลวงที่ ในหลวงมาให้ทำ คลองเล็กคลองย่อยในเขตก็ให้ทางเขตมาช่วยดูแลด้วยค่ะเพราะว่า เขาทิ้งขยะมาจาก ทางริมถนนไม่มีถังขยะรองรับ ก็ให้ตั้งถังขยะรองรับด้วย
ปัญหาที่ถูกสะท้อนผ่านคนในพื้นที่ล้วนเป็นสิ่งที่คนกทมต้องการให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เข้ามาแก้ไข ด้วยความหวังว่าคะแนนเสียงที่มีจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเมืองได้รับการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ซึ่งต้องรอดูว่าในวันที่ 3 มีนาคมนี้ คนกรุงเทพจะได้ใครเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ว่ากทมคนที่ 16 อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ กมลเนตรนวลจันทร์ เนชั่นทีวี รายงาน